ผมเชื่อว่าวิธีของคานธีเป็นวิธีที่ไร้วิธี กระทำด้วยภาวะจิตที่ปราศจากการเอาชนะและปราศจากการต่อต้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกับเกษตรกรรมธรรมชาติ เมื่อไรที่สามารถเข้าใจได้ว่าบุคคลจะสูญเสียความรื่นรมและความสุข ก็เมื่อเขาพยายามจะครอบครองมันไว้ เมื่อนั้นก็จะเข้าใจถึงหัวใจของเกษตรกรรมธรรมชาติ เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มสิริยากร พุกเวศค่ะ เรียนจบโฆษณาค่ะ จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาค่ะ ตั้งแต่เรียนจบมาก็เป็นนักแสดง เป็นพิธีกร ทำมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ตั้งบริษัทตัวเองเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ ทำรายการบ้านอุ้ม แล้วก็ทำนิตยสาร ทำสำนักพิมพ์ อยู่มาวันหนึ่งก็คิดขึ้นมาว่าเรากินข้าว และข้าวมาจากไหนแล้วทำไมเราเป็นแค่คนที่จ่ายสตางค์ซื้อข้าวกินนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหัวใจของความเป็นไทยก็คือข้าวอะค่ะ แล้วก็การเกษตร แล้วก็คิดว่าความเชื่อมโยงระหว่างคนอย่างในรุ่นนี้กับกับแผ่นดินนะคะ แล้วก็การเกษตรกรรมมันหายไปอะค่ะ แล้วก็รู้สึกตกใจขึ้นมาค่ะ ว่า อุ๊ย นี่เราทำอะไรอยู่ คือชีวิตก็ดูเหมือนกับว่าสุขสบายดีค่ะ มีพร้อมทุกอย่างที่ต้องการในชีวิต แต่ว่ามันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็เลยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็โชคดีมากที่ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อ The One Straw Revolution คือเขียนโดยคุณมาซาโนบุ ฟุกุโอกะ พูดถึงการทำเกษตรกรรมธรรมชาติ แต่ว่าพออ่านๆไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทำการเกษตร เพราะเขาบอกว่าการทำเกษตรกรรมเนี่ย มันคือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ คือมันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มันเปลี่ยนความคิดเราโดยสิ้นเชิง แล้วก็ทำให้เราอ่ะอยากให้จิตวิญญาณของตัวเองอ่ะสัมผัสกับความจริงในธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุ้มคิดว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติค่ะธรรมชาติเนี่ยมีความจริงอยู่ในนั้น อืมก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อ สิ่งที่มันหายไปเนี่ยมันคือ ความเชื่อมโยงอันนั้นเองที่เราตามหามาตลอดค่ะ และการทำการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีอะค่ะ คือการเกษตรที่จริงแท้แล้วก็เปิดโอกาสให้ ความสมดุลในธรรมชาติดูแลตัวเอง แล้วก็ สร้างความสมบูรณ์ ที่เราเนี่ย จะ ได้ ได้ขออาศัยใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าคือการทำเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อ สุขภาพดีซึ่งนั้นแน่ๆก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะอุ้มคิดว่ามันคือความจริง แล้วก็เลย มองไป ทั่วประเทศไทยก็คิดว่าเราโชคดีจังเลยที่เกิดขึ้นมาในประเทศนี้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ มีความรู้เยอะแยะมากค่ะนี่แค่แบบเศษเสี้ยวเดียวของความรู้ที่มีอยู่ในประเทศไทยและในโลกอะค่ะ ก็เลย ตั้งใจก่อนนะเอาใจมาตั้งไว้ก่อนเลยค่ะว่า ฉันจะเป็นชาวนา ในยุคต่อไปจากนี้ คนที่ปลูกอาหารกินเองได้หรือว่าปลูกอาหารเลี้ยงคนอื่นได้อะจะมีความสำคัญมากค่ะแล้วก็คิดว่า เราจะ นั่งอยู่กับที่ในเมืองต่อไปไม่ได้เราต้องเอามือนี้ค่ะไปสัมผัสกับดิน คือว่า ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ว่าจะทำไหวหรือเปล่าค่ะแต่ว่า มันก็ต้องลองดูค่ะ ต้องต้องดำกว่านี้ให้ได้อะ <laughs> แล้วก็ ก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วยค่ะว่าเราไม่ได้โตมาแบบแบบสมบุกสมบันแล้วก็เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีจนได้อะที่จะเหมาะสมกับตัวเองอะค่ะ แต่อุ้มว่า อุ้มกับทุกคนที่ดูอยู่ขณะนี้ค่ะ ก็เหมือนกัน และเราก็เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันที่ อาจจะ บางครั้งไม่ได้ พยายามที่จะค้นพบศักยภาพ ที่แท้จริงของตัวเองนะคะและก็คิดว่าเราทำอะไรอยู่ได้เพียงจำกัด แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ อยากจะขออนุญาต เป็นตัวแทนของคนดูลองลงมือทำดูค่ะแผ่นดินนี้ไม่เคย ไม่เคยไม่รักเราอะค่ะ คือมันดีอยู่แล้วอาจจะมีความวุ่นวายบนแผ่นดินแต่ในพื้นแผ่นดินของเราอะค่ะมีความมั่งคั่งอยู่แล้วก็อยากจะชวนไป พบความมั่งคั่งนั้นน่ะ ด้วยกันนะคะความรักที่มันซ่อนอยู่ในผืนแผ่นดินนะคะ แต่ว่าในเมื่อตอนต้นยังไม่ได้มีความรู้ มากนักว่าจะทำยังไงก็อย่าเพิ่ง วู่วามค่ะคิดว่าก็ต้องหาความรู้เป็นสุตตมยปัญญาจากการอ่านการฟังให้ได้ก่อนแล้วก็เอามาทบทวนจากนั้นก็จะต้องทำให้มันเป็นจริงเกิดประสบการณ์ตรงให้ได้จากจากการ ลงมือทำลงมือปฏิบัติค่ะจาก นี้เนี่ย คงอีกสักพักหนึ่งนะคะกว่าเราจะได้ลงไปทำนาค่ะเพราะว่าขออนุญาตพาไป พาไปหา ผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ ที่ ที่เราควรจะแวะไปกราบไหว้ซะก่อนนะคะไปหาอาจารย์รพีสาคริกกันก่อนเลยดีกว่านะ